สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตัดหญ้า จะเป็นการตัดหญ้าให้วัว หรือเป็นการตัดหญ้าสนามที่ถูกวิธีนะครับ ที่ทำให้เราสะดวกในการที่จะกวาดหญ้า และก็มีความปลอดภัยในการใช้เครื่องมือนะครับ โดยเฉพาะเครื่องตัดหญ้า ก่อนอื่นเลยมาดูเรื่องของอุปกรณ์ safety ก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราตัดหญ้านั้นเราต้องมีความปลอดภัย อวัยวะของร่างกายทุกส่วนนะครับ ตั้งแต่หัวจดเท้านะครับ ศีรษะเรา ดวงตาเรา คอ แขน ลำตัว ขา เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะต้องปลอดภัยนะครับ ผมจะไล่การเตรียมตัวนะครับ ในการที่จะตัดหญ้าตั้งแต่ล่างขึ้นบนนะครับ ให้ดูนะครับว่าผมจะใส่สวมรองเท้าบูทเพราะว่าสาเหตุที่เราต้องสวมรองเท้าบูทเพราะว่าเวลาที่เราเดินไปในท้องไร่ท้องนาหรือแปลงหญ้า เราไม่รู้ว่าในพื้นดินนั้นมันมีเศษหนามเศษแก้ว เศษของมีคมไหม หรือบางทีมันอาจจะมีพวกสัตว์มีพิษต่างๆ พวกงูพวกตะขาบนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่รองเท้าบูทเพื่อที่จะให้เท้าของเราปลอดภัยจากสิ่งต่างๆ ที่จะมาทำอันตรายกับเท้าเราได้นะครับ แล้วก็ขึ้นมาจะต้องสวมกางเกงขายาวนะครับ เพราะว่าส่วนนี้จะป้องกันอันตรายจากต้นหญ้าหรือวัชพืชหรือว่าอะไรพวกมดแมลงต่างๆนะครับ ที่จะมากัดเราได้ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่เพื่อป้องกัน ถัดมาก็คือเสื้อเราต้องสวมเสื้อแขนยาวนะครับ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้สิ่งต่างๆ มาโดนร่างกายเรานะครับและอีกอย่างหนึ่งการที่เราทำงานกลางแจ้ง เราจะต้องใส่เสื้อแขนยาวเพื่อปกป้องผิวหนังเรานะครับ เพราะประเทศไทยแสงแดดมันแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องป้องกัน ถัดมานะครับ บริเวณศีรษะเรานะครับ ผมจะมีหน้ากากนะครับ จะเป็นหมวกนะครับสำหรับตัดหญ้า เราจะใส่เพื่อที่จะ safety เราตั้งแต่หัวลงมาใบหน้าเราลำคอเรานะครับ เพราะว่าบางทีเวลาที่เราตัดไปพวกเศษหิน เศษเปลือกหอย เศษกิ่งไม้หรือว่าใบตัดของเครื่องตัดหญ้ามันอาจจะแตกได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ใส่ให้มิดชิดนะครับ ก่อนที่เราจะทำการตัดหญ้ายิ่งโดยเฉพาะบริเวณดวงตาของเรานะครับ บางครั้งอาจจะมีเศษหินกระเด็นมาถูกได้ เราก็ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับ และที่ลืมไม่ได้นะครับก็คือถุงมือ ถุงมือนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าเวลาที่เราตัดหญ้าเสร็จเราต้องเก็บกวาดตรงใบหญ้านะครับ มันอาจจะมีพวกน้ำพวกกิ่งไม้ต่างๆ ที่มันจะมาทิ่มแทงได้ หรือว่าบางที ในหญ้านั้นเราไม่รู้ว่ามีของมีคมอยู่ไหมมีสัตว์มีพิษอยู่ไหมมันก็จะช่วยป้องกันเราได้ นี่คือขั้นตอนแรกนะครับก่อนที่จะทำการตัดหญ้าเราต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของอุปกรณ์ safety ร่างกายเราก่อนนะครับฝึกนะครับฝึกให้เป็นนิสัยเพราะว่าปลอดภัยไว้ก่อนดีที่สุดครับเพราะว่าถ้าเกิดเหตุแล้วมันอาจจะถึงแก่ชีวิตเราได้นะครับก็ฝากทุกคนนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดอุปกรณ์ถัดมานะครับที่เราต้องตรวจสอบก่อนที่จะทำการตัดหญ้านะครับคืออุปกรณ์ที่สำคัญเลยก็คือเครื่องตัดหญ้านะครับนี่คือเครื่องตัดหญ้านะครับเป็นแบบสี่จังหวะที่ผมใช้อยู่นะครับสิ่งแรกที่เราต้องตรวจเช็คเลยคือมันหลวมไหมนะครับใบตัด มีโอกาสที่จะหลุดออกมาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราต้องตรวจเช็คทุกวันนะครับก่อนที่จะมีการทำการตัดหญ้าแล้วก็บริเวณนี้นะครับจะต้องไม่มีหญ้ามาพันนะครับเพราะถ้าหญ้าพันปุ๊บมันจะทำให้เครื่องมันดับเพราะฉะนั้นเราต้องดึงออกนะครับใบตัด ใบตัดผมจะใช้แบบนี้นะครับ จากที่ผมใช้มาผมชอบแบบนี้มากที่สุดนะครับเพราะว่าฟันมันสึกยากนะครับเพราะว่าถ้าเป็นใบอื่นเนี่ย ฟันมันจะสึกเร็วทำให้ผมต้องซื้อใบตัดเปลี่ยนบ่อยเพราะฉะนั้นใบตัดแบบนี้ผมใช้ได้ดีมากครับใบนี้ผมใช้มาสามเดือนกว่าแล้วครับประทับใจครับสำหรับใบรุ่นนี้นะครับ แล้วสิ่งถัดมาที่เราต้องตรวจเช็คนะครับสวิตช์เปิดปิดเป็นอย่างไรนะครับเพราะบางทีเราต้องหยุดเครื่องกระทันหันนะครับเพราะฉะนั้นเราเราต้องตรวจเช็คให้ดีนะครับบางทีสายมันอาจจะหลุดเราก็ต้องตรวจเช็คว่าสวิตช์เปิดปิดยังทำงานไหมนะครับถัดมาก็คือ เรื่องของน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องเราจะต้องตรวจเช็คตลอดเวลาว่ามีน้ำมันเครื่องอยู่หรือเปล่าห้ามน้ำมันเครื่องแห้งนะครับเพราะถ้าน้ำมันเครื่องแห้งอาจจะทำให้เครื่องเราพัง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับเราต้องเติมอย่าให้มันขาดเพราะถ้ามันขาดก็จะทำให้เครื่องเรากระตุกและเครื่องมันดับอาจจะทำให้เครื่องเรามีอายุการใช้งานที่สั้นลงนะครับ ถัดมาอีกอุปกรณ์หนึ่งที่สำคัญมากก็คือคาดนะครับเพราะเวลาที่เราตัดหญ้าเสร็จเราก็ต้องคาดนะครับมากองไว้เพื่อที่เราจะรวบรวม ผมชอบใช้เป็นคาดเหล็กนะครับเพราะว่ามันจะแข็งแรงดีด้ามผมก็ทำเป็นด้ามเหล็กนะครับแต่ใครจะไปใช้เป็นคาดไม้ด้ามไม้ก็ได้ครับไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรทีนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการตัดหญ้านะครับว่าเราจะตัดยังไงเพื่อที่จะให้เราทำงานง่ายให้หญ้ามันมากองรวมกันสังเกตนะครับถ้ามองไปด้านขวามือผมนะครับเวลาที่ตัดผมจะตัดด้านขวามือนี้เข้ามาก่อนนะครับผมจะเหวี่ยงเครื่องตัดหญ้ามาทางซ้ายมือนะครับให้เพื่อให้หญ้ามากองอยู่ตรงกลางเสร็จแล้วผมก็จะตัดจากด้านนู้นมาอีกทีหนึ่งนะครับขาไปเนี่ยผมจะตัดจากขวามือผมเหวี่ยงเข้ามาตรงกลางนะครับหญ้าก็จะมารวมกันตรงกลางเสร็จแล้วก็จะตัดจากตรงนู้นมา มาดูกันนะครับว่าวิธีการตัดตัดยังไงครับทีนี้เราไปตัดหญ้ากันครับ รอให้เครื่องหยุดหมุนก่อนนะครับ แล้วค่อยวางนะครับ เพราะตอนนี้มันยังหมุนอยู่นะครับ เห็นไหมครับมันจะเป็นกองเดียวกันนะครับ มันจะมากองอยู่ตรงกลาง เสร็จแล้วมันจะทำให้เรากวาดง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะกวาดให้ดูนะครับ เรากวาดมารวมกันนะครับ มันจะทำให้เราประหยัดเวลานะครับ ส่วนที่เราจะเหลือจากข้างนอกมามันจะไม่เยอะแล้วนะครับ ก็ทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ ประหยัดเวลาเรา กวาดมารวมกันนะครับ เราก็จะได้กองหญ้าแล้วนะครับ แป๊บเดียวนะครับ มันทำให้เราทำงานง่ายนะครับ ผมขอฝากท่านผู้ชมนะครับ เรื่องของความปลอดภัยสำคัญที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้ดีนะครับทำงานให้สนุกทำงานให้ปลอดภัยครับ วันนี้สาระดีๆจากหมอมานะครับ มาแบ่งปันครับ ขอสวัสดีครับ